ปริศนาอ่าใช่ที่
โอเค
เออฉัตรชัยเล่นกับใคร
หากฉัน โอเคลองดู ลาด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 า ลาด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 า ดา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 
หากฉัน เพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย อย่างน้อยอาจทำให้ต้องเฉลียวใจ ว่ามีความหมายใด ซ่อนในดวงหรือไทย บ่งบอกความในใจที่ดวงตา หากรู้ว่ารักเจ้ายังหลีกเร้นหลบ ถ้าพบจะพาดวงใจเปี่ยมรักมา แอบอารมณ์ละมุน อุ่นไอรักชักพา ให้วิญญาสองเรารื่นสราน โอ้ความรักนั้นอยู่ไหน ยายจึงไม่เห็น มองหาเช้าเย็นมิพบหา ใจเอ่ยใจเราโชดเคล้าหรือนั้น ปล่อยรักนั้นให้เดินผ่านไป หากฉันเพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย อย่างน้อยอาจทำให้ต้องเฉลียวใจ ว่ามีความรักซ้อนซ่อนในดวงหรือไทย อาบอุ่นใจสองเราเรื่อยมา มีความรักซ่อนซ่อนในดวงหรือไทย อาบอุ่นใจสองเราเรื่อยมา
อืม ชื่อเพลง
ความในใจครับ
ความในใจโอ้เพลงนี้เป็นเพลงที่น้องเอ็มบอกว่าแฟนๆเพลงขอกันมาเยอะ
ครับ
ใช่ไหมโอ้พี่ฮัทเคยฟังเพลงเนี่ย คนที่ร้องเพลงนี้คือคุณบุภาธรรมบุตรเล่นบนเปียโนคือคือครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะผมเคยไปรู้จักกับเพื่อนของคุณโอบุภาธรรมบุตร
อ๋อ
เพื่อนของพี่โอเนี่ยชื่อ น่าจะชื่อพี่จี้นะ พี่จี้กับ กับจำชื่อไม่ได้ละพี่จี้เนี่ยเคยเอาเทปคาสเซ็ตที่คุณโอบุภาธรรมบุตรเนี่ยเล่นเปียโน
ครับ
นะฮะมีหลายเพลงเลยในนั้นแล้วก็หนึ่งในนั้นนะก็คือเพลงเนี่ยหากฉันมองอะไรนะ
เพ่งมอง
เพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อยนะมารู้ทีหลังว่าเพลงนี้เป็นเพลงประกอบละครเรื่องปริศนา
ลึกหน่อย
ปริศนา
ใช่ไหมเพราะมากมีคน cover หลายเวอร์ชันนะฮะ
ครับ
อ่าพี่
พิทยะ
วิวิชัยปุญญยันก็ก็ cover นะ Pink Panther นะใช่ไหม
ครับครับ
แล้วก็
พิทยะก็มี
พิทยะนี่ใครอ่ะ
เป็นนักร้องคนหนึ่งอะที่ที่ที่เขาก็ดังเหมือนกันนะ
อ๋อ อ่าแล้วก็
ตอนนั้น
คุณสุเทพ
ใช่เอามาร้อง
วงกำแหงก็ร้องนะอ่านะเวอร์ชันเมื่อสักครู่นี้จะคล้ายๆคุณสุเทพ <laughs> คีย์เดียวกันด้วยเนี่ย F เนี่ยอ๋อเนาะ
เอฟ
ไหนเสียงสุเทพนี่
หากฉันเพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย อย่างน้อยอาจทำให้ต้องเฉลียวใจ ว่ามีความหมายใด ซ่อนในดวงฤทัย บ่งบอกความในใจที่ดวงตา
เสียง right on โอ้โห เป๊ะเลยนะฮะ เอาละครับ ติดตามคลิปผมกับน้องเอ็มได้เรื่อยๆนะครับ ทางช่องทางนี้นะฮะ YouTube Facebook นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบกรุณาช่วยบอกต่อด้วยการแชร์นะฮะ แล้วก็ถ้าจะ leave comment นะฮะ ส่งคำชมคำติ เข้าไปในคอมเมนต์ YouTube นี่มันมีนะ YouTube เนี่ยข้างล่างมันจะมีเขียนว่าความคิดเห็นคอมเมนต์เนี่ยเพื่อนๆก็ฝากมาได้นะฮะหรืออยากจะให้เรา
ครับ
cover เพลงไหน อยากจะฟังเพลงไหนเป็นพิเศษก็ ก็ ก็ก็แนะนำมาได้นะครับ เรายินดี ผมกับเอ็มกำลังจะมีโครงการสอนภาษาอังกฤษนะด้วยการใช้เพลงนี่แหละสอน คือน้องเอ็มเนี่ย ร้องเพลงเพราะเพลงไทยนี่เพราะมาก ผมอยากจะให้น้องเอ็มเนี่ยร้องเพลงภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็อยากจะให้น้องเอ็มเนี่ยคล้ายๆกับ pronounce หรือออกเสียงภาษาอังกฤษ ได้อย่างถูกต้อง ผมกับน้องเอ็มก็เลยค้นพบวิธี เรียนภาษาอังกฤษไปพร้อมกับเพลงฝรั่ง แล้วก็ออกเสียงอย่างถูกต้องด้วย อย่างเช่นเพลง My Way อย่างเงี้ยนะฮะ And now
And now the end is near, and so I face the final curtain.
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ เราจะสอนวิธีการ pronounce หรือออกเสียงแต่ละคำ ให้ใกล้เคียงกับต้นฉบับเจ้าของภาษาให้มากที่สุด แล้วก็ขณะเดียวกันก็เรียนรู้ถึง คำแปลความหมาย แล้วก็หลักไวยากรณ์คร่าวๆนะฮะ คือเรียนไม่เครียด ไม่มีการท่องจำทุกอย่างจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะว่าเพลงเนี่ยเป็นอะไรที่เราทำอย่างมีความสุขนะฮะ And now บัดนี้ the end is near ความตายใกล้แล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
แล้วเราก็จะ the final curtain อะไรอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยนะเราก็จะบอกการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ยากนะครับ ถ้าเรารู้วิธีนะฮะไม่ไม่ยากสำหรับคนไทยเนี่ยพี่ฮาร์ดรู้สึกว่า คนไทยเนี่ยจะออกเสียงภาษาอังกฤษให้ชัด ง่ายกว่า ฝรั่งหรือคนอังกฤษพยายามออกเสียงภาษาไทยให้ชัด อันนี้เรียนนี่จริง ๆ เลยนะฮะ And now the end is near and so I face the final curtain เนี่ย
Curtain
ง่ายกว่า เพื่อนรัก จะจากกันแล้ว เห็นแล้วอะไรนะว่าแล้วไม่แคล้วต้องขึ้นบนเมรุอะไรเงี้ย ฝรั่งมาร้องนี่ยากกว่านะ คนไทยร้องภาษาอังกฤษเนี่ยง่ายกว่า once ถ้าเรารู้วิธีนะฮะก็อยากจะชวนเพื่อนๆเนี่ยมาจอยคอร์สกับเรา เดี๋ยวจะมีจัดขึ้นที่ไหนยังไงเนี่ยจะบอกไปอีกที คอร์สแรกๆเนี่ยเราจะสอนให้ฟรีไม่คิดสตังค์ นะให้เพื่อนๆมาลองมาลองเรียนกันก่อน แล้วถ้าติดใจเนี่ยอยากจะเรียนต่ออ่ะคราวนี้แหละ เก็บสตังค์นะเออแล้วน้องเอ็มก็เรียนด้วยนะครับ เราจะมีเพลงเพราะๆเพลงสนุกๆให้เพื่อนๆได้เรียนกัน อย่างเช่นเพลงของเนี่ย เอ่อ เอ่อของเอลวิสโอ้โหเพลงนี้ร้องยากมากในเพลง Oh well, a hard-headed woman, soft-hearted man, been the cause of trouble ever since the world began. Oh yeah. โอ้โห
ใช่
แต่ละคำมีความหมายนะฮะ ไม่ใช่ร้องมั่วๆนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะเรียนรู้วิธีการออกเสียงแต่ละคำไปในตัว เรียกได้ว่าเรียนทั้งภาษา เรียนทั้ง grammar นะฮะ ทราบความหมาย แล้วก็ฝึกการออกเสียงไปด้วยนะ Hard-headed woman, soft-hearted man, been a cause of trouble ever since the world began. อ๋อ เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยผมจะปั้นให้ลูกศิษย์ผมเนี่ยร้องคำเหล่านี้ให้ได้อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะฮะ เอาละครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
Well, a hard-headed woman, a soft-hearted man, been the cause of trouble ever since the world began. Oh, yeah. Oh, yeah. Ever since the world began. Uh-huh. A hard-headed woman been a thorn in the side of man. Uh-huh. Adam told Eve, listen here to me. Don't you let me catch you messing around that apple tree. Oh, yeah. Oh, yeah. Ever since the world began. Uh-huh. A hard-headed woman been a thorn in the side of man.